อรุณสวัสดิ์นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสามตอนนี้คุณอยู่ในช่องเที่ยวกับกายครับผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยนะครับผมวันนี้นะฮะจะพาทุกคนมาสู่ทริปพาน้องกลับคอกครับผม <laughs> พาน้องกลับคอกคืออะไรก็คือพาพี่ชายเราที่ไปทับเบิกกันรอบที่แล้วกับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาไปออกเดินทางนะครับตอนนี้ก็เวลาตีสามระยะทางโดยประมาณคร่าวๆนะครับสองร้อยกว่าโลเจอกันครับผม เราอยู่กันที่สูงเนินนะฮะเราก็มาแวะพักตรงนี้เนาะเพราะว่าหนาวเดี๋ยวเรานั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อตอนนี้ก็เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยสิบห้าโลจะถึงอำเภอพิมายเดี๋ยวผมขอพักสักครู่แล้วเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับผม
ไปฮะลุย อีกสี่สิบหกกิโลเมตรนะครับจะถึงอำเภอพิมายนะครับผมอากาศตอนนี้ก็ยังเย็นอยู่นะถึงแม้ว่าแดดจะออกแล้วนะเดี๋ยวเราลุยต่อกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้นะฮะเรานะฮะมาใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะก็ ยังไม่รู้เลยว่าบ้านไปทางไหนนะ เดี๋ยวก็เราขี่ไปก่อนนะครับจนถึงหมุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยอ่าโทรหาเขานะครับว่าบ้านอยู่ตรงไหนเนาะโอเค อีกไม่กี่โลแล้วนะครับจะถึงความจริงแล้วโอ้โหดูดูทางนะโอ้ยโอเคไป นี
โอ้โหน้ำตาไหลเลยเนี่ยไอเราก็ไปรออยู่นู่นมาทางไหน
ไม่รู้
ไม่ออกมาทางไหน
ออกมานี่เลยเออ
มานี่แสดงว่าวนมานี่ไอเราก็ไปรับทางนู้นจะถึงถนนใหญ่อยู่แล้ว
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ด้วย
ก็จากนี่ไปถนนใหญ่ประมาณเจ็ดเจ็ดกิโลใช่ป่ะ
เออ
เราไปแล้วสี่โล
เออ
อีกสามโลก็ถึงถนนใหญ่แล้วไปรออยู่อ่าง
คนละฝั่ง
ไปรออยู่อ่างเก็บน้ำโกโก้เลย
เออ
ยัดแม่คนละฝั่ง
เออคนละฝั่งไอ
<laughs> รั่วเลยไม่เราอาศัยไปดูเด็กนักเรียนด้วยไง
ไปดิปะ
โหอ่างไกลแล้วไม่ไปแล้ว
<laughs>
โรงเรียนที่มีแต่เด็กน้อยตรงข้างหน้านู้น
เหรออันนั้นโรงเรียนใหญ่
พี่ก็เออ เราก็ไปนั่งแช่อยู่อ่างเก็บน้ำแล้วก็ผ่านผ่านผ่าน แจ๋วเลย
ไป
นะ
ไปไหนต่อ
นี่บ้านอยู่นี่
ไหน
เข้าไป ไม่กี่เมตรหรอกเนี่ย
เหรอ
จริง
โอเคไป เออ
นะครับเดี๋ยวเราเอ่อเข้าไปในบ้านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บของเก็บของก่อนนะครับผมไป
นี
เจ้าภาพเจ้าภาพ่เจ้าบ้าน
ก็ส่งน้องคืนคอกแล้วนะครับผม
อ่ะ ส่งส่งน้องกูไม่ใช่ควาย
เอาล่ะ
ไม่
ดูดิโอ้โหคนเพิ่งตื่นจริงกันเนี่ย
ไม่พี่ได้ยินเสียงไง เมื่อกี้ได้ยินเสียง
ลืมตาก่อนลืมตาก่อน
โอ้ลืมตาไม่ขึ้นนี่เลย
อะไรนะได้ยินได้ยินเสียงอะไร น้องกาย
โอ้โห
ไอ้แบบ
หน้ายังแดง
นี่แบบไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่าก็ออกซอยนู่นซอยนี่ซอยออกออกไป
นี่
แล้วพี่ไหนวะ
ไอเราก็ไอเราก็ออกทางนี้กะจะทางที่เราไปเมื่อวานอ่ะกะจะไปเจอกันก็ไปถึงอ่างเก็บน้ำเลย
เออ
ไอห่าเนี่ยเขามาทางนี้
เอออ้อมออกมาทางนี้
แบบอ้อมกันมาอย่างนี้กายอยู่ไหน กูก็เลยบอกให้กายจับมาที่วัดนี้ก็เลยมารออยู่หน้าวัดแหมมาคนละทาง
เออ
ไอเราก็ไปซะเฟี้ยวเลยไปทางนู้น
รั่วเลย
ไม่ไปไปอาศัยดูเด็กนักเรียนด้วยไงแหม
แหมเรานี่มันมุ่งเน้น
แม่เสือสาว
นะ
ไอ้ก็อยากไปนี่นะไอ้ ไอ้ปราสาทหินพิมายอ่ะ
อืม
ใช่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 อยากไปอยู่
อ๋อใกล้ๆเนี่ยนะ
ไปหาดูอุทยาน
ได้ดิ
พี่ไม้
โอเค
กันดีกว่า
ก่อนไปก็เดี๋ยวแวะโรงเรียนก่อนนะ
เอาไว้เราเรียนก่อนมา หาสาว
หาสาว
นี่โอเคไปเดี๋ยวเราขอเตรียมตัวเอ่อ
ของลง
หาของลงแล้วก็
อุตส่าห์เตรียมกับข้าวไว้ให้
หาที่เหมาะๆก่อน
เมื่อคืนอุตส่าห์เตรียมกับข้าวไว้ให้หมดเลยนะ
หมด
ก็คือ ปลาหมึก แบงค์แบงค์บริการนะครับแบงค์บริการ
เออ นี่อ่ะไปดูสมาชิกก่อนนะฮะวันนี้
บริการ
คุณ
แบงค์บริการ
แบงค์บริการก็คลิปที่แล้วก็
นี่ครับเพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นนะคะ
นั่งรอทั้งคืน
พอกันทั้งคู่เลย
นั่งรอทั้งคืน
นั่งรอ
ก็นั่งหลับกันอยู่อ่ะสามคนเลยนั่งคอตกกันอยู่อ่ะ
เออ เออ
สายชนเขาเข้าบ้านไปเขาไม่เรียกใครเลยเข้าบ้านไป พี่ก็หลับอยู่แต่พอไอ้แบงค์มาเรียก
เออ
เรียกเข้าเถอะกายคงจะ กายคงจะมาถึงเช้าเหรอมั้ง
เออเออ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยนอนเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่าโทรมาถ้าทักมาไม่รู้เรื่องแล้วก็บอกให้โทรมาเลย
ไม่ ถ้าก็คือว่าออกบ้านก็คือว่าเท่าไหร่อ่ะตีจะตีสี่อยู่แล้วออกบ้านอ่ะ ตีสามสี่สิบอ่ะ ออก
คือนอนก่อน นอนก่อนไงนอนเอาแรงก่อน
เออ ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนเลยสรุปไม่ได้นอน
<laughs> ไม่ได้นอนเลยอ่านี่ครับสมาชิกก็คือพี่แบงค์บริการแล้วก็เมียเขา นะครับแล้วก็พี่เล็ก แล้วก็เจ้าภาพข้างใน
ใช่เจ้าภาพข้างใน
เมื่อคืนนี้เตรียมอะไรบ้างนะ
เตรียมอะไรอ่ะหมูย่างป่ะหมูย่างปลาหมึกย่าง
เออ เออ
แล้วก็
วันนี้จะต้มยำกุ้งต้มยำปลาหมึก
จะใช่เตรียมไว้ให้ย่างไว้เยอะมากเลยนะรอเดี๋ยวกายมาก็หั่นไว้เตรียมน้ำจงน้ำจิ้มไว้เดี๋ยวกายมันจะได้กินเรากินเสร็จแล้ววางไว้
เออเออเออ เออ เออเออ
รอรอจนหลับไปแล้วหลับอีกหลับแล้วหลับอีกมันคงยังไม่มาหรอกแบงค์บอกเข้าเต็นท์ไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็มาแล้วมันโทรมาก็เลยพี่ก็เลยบอกให้โทรมา
เออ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 
ถ้าทักมาคงไม่ได้ยิน
แวะมาอัปเดตนิดนึงเนาะก็คือผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้นี้เลยนะครับหลังจากสลบสลายไปตอนนี้นะน่าจะเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวเตรียมตัวเราก็จะไปอุทยานประวัติศาสตร์หินพิมายอะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวเรา ว่ากันอีกทีนึงครับผม
ไปตลาดมาประมาณชั่วโมงกว่า
ก็จากนี้ออกไปแค่หน้าถนนก็เจ็ดโลแปดโลแล้ว
เออ เออ
ไปตลาดอีก
นี่โหเจ้าบ้านเจ้าบ้านเอาอะไรมากินครับ
กล้วยทอดครับขนมจีนสงสัยไม่พอมีขยอมหนึ่งไออันสิบห้าบาท
เออ
ก็เลยซื้อมาเพิ่ม
เออ
แล้วกล้วยอะไรมันทอดวะเพื่อนมันทอดครับ
มันทอด
แล้วก็น้ำครับ
แล้วก็น้ำ
ก็กินกันสองคนอ่ะ <laughs> ก็ก็
ไหนแล้วไก่ ไก่อยู่ไหน
เลือดไก่เลือดไก่
เขาบอก มีแต่เลือดไก่ครับไม่มีไก่
อ๋อไปเอาไปตั้งไกลเอาเลือดไก่มาอย่างเดียว
มาถาม ใช่มาถามนี่ก็ไม่มีไม่มีไม่มีเขาบอกไปถามร้านนู้นร้านนู้นบอกไปถามอีกร้านนึงอีกร้านนึงก็บอกให้ไปถามอีกร้านนึงก็ไม่มีก็ออกตลาดแม่งเลย
ออกตลาดแม่งเลย ไอสัตว์เอ้ย
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
อาบน้ำครับอาบน้ำ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
โหน่ารักเชียวนะฮะตอนนี้นะฮะเราก็อาบน้ำเตรียมตัวเอ่อไปอุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับผมตอนนี้เราก็เตรียมตัวกันเสร็จหมดทุกคนแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอ่อขี่รถไปนะครับอุทยานประวัติศาสตร์พิมายอยู่ห่างที่ไปประมาณสามสิบกิโลด้านในจะเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะเก่าแก่มีวัฒนธรรมหรือว่าอะไรยังไงนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันเลยครับผม เราได้บัตรมานะครับเป็นบัตรเข้าชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายมีราคายี่สิบบาทถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมสวยๆนะฮะที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายลุยกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทยอยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรนะครับกระทรวงวัฒนธรรมเป็นปราสาทหินทรงขอมโบราณแบบป่าปวนตั้งอยู่ในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วยปราสาทหินนะครับในสมัยอาณาจักรขอมที่ใหญ่โตและงดงามสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งราวพุทธศตวรรษที่สิบหกเพื่อใช้เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์นะครับและต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็นศาสนาพุทธปราสาทหินพิมายนะครับสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ลักษณะผังของปราสาทหินพิมายนั้นนะครับผมคล้ายเขาพระสุเมรุนะฮะแล้วก็มีองค์ประธานนะครับซึ่งอยู่ด้านในกลางเป็นเสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกเรากับโลกสวรรค์เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมายังไงใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาเที่ยวกันตรงนี้ได้นะครับค่าเข้ายี่สิบบาทนะครับชาวต่างชาติหนึ่งร้อยบาทมาชมสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ได้นะครับผมลุยกันต่อครับผม
นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถ่ายรูปเดินเล่นกันมาเป็นโอ้โหน่าจะสองชั่วโมงได้มั้งก็ได้เวลาที่เราจะกลับบ้านไปกันแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ได้แค่หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่าเข้าไม่แพงแล้วก็มาดูสถาปัตยกรรมที่คนสมัยแต่ก่อนนะครับสร้างขึ้นมาเนาะก็โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับห่างจากนี้ไปก็อย่างที่บอกนะครับสามสิบโลเท่านั้น ไปฮะทุกคนกลับบ้านกันครับผมสามสิบโล ตอนนี้นะฮะเรากลับมาถึงบ้านแล้วพร้อมกับข่าวร้ายนะครับผมก็คือผมเกิดอุบัติเหตุตอนขี่ผมเหม่อลอยไปนิดนึงก็ทำให้ผมนั้นหลุดลงข้างทางนะครับก็ได้แผลมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงแขนตรงนี้นะครับเพราะว่าผมล้มทางด้านขวา นะครับเดี๋ยวเรามาล้างแผลกันดีกว่าครับผม
มาเริ่มกันเลยครับสวัสดีครับเอ่อน้องรถล้มครับเดี๋ยวพี่เทแล้วนะ
ครับ เอ่อ
ไอ้
ลากไปเลยลากไปเลย
ชาวบ้านกูเนี่ยเป็น ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดอยู่แล้วไง
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
กินอิ่มนอนอุ่นแล้วนะครับผมก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะนอนและวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ
จะมาเล่าถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นกับบักกายเรา ก็คือเราได้ออกไปเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์พิมายนะครับ แล้วก็ได้เดินทางกลับกายเขาก็นำหน้ามา ผมก็ตามเป็นคันที่สองคุณแบงค์บริการเขาก็อยู่คันที่สามก็เข้ามาในซอยที่จะเข้าบ้านนั่นแหละสองสามโลเองก็จะถึงบ้านแล้วทีนี้ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นโค้งเนาะเป็นโค้งก็จะมีคลองน้ำกายเขาได้ไปดูโทรศัพท์เพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางอ่ะแล้วมันมาเจอจังหวะที่เป็นโค้งพอดีกายก็เริ่มเป๋ลงไปหลุดถนนลงไปข้างทางความเร็วก็ใช้อยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นไอเราก็แบบคิดว่าน้องมันหลับหรือมันวูบอะไรสักอย่างเพราะว่าเดินทางมาไกลเนาะผมก็ตะโกนเลยนะทีนี้ก็ลงลงในนี่รถมันจะเป็นหลุมอะตรงนั้นอะมันเป็นทางที่เขาเทลาดยางลงไปมันได้มันกระโดดอะล้มใจแทบสลายเลยเห็นน้องแบบมันล้มอะต่อหน้าต่อตาลงไปดูอะไรก็อย่างที่เห็นนะครับแผลถลอกขาแขนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรหักไม่ได้เป็นอะไรมากรถก็ไม่ได้เป็นอะไรมากตกใจนะตกใจเพราะว่าไปมาจะครึ่งประเทศแล้วก็ยังไม่เคยเป็นแบบนี้ฝากไว้ด้วยว่าขี่รถปลอดภัยอย่าประมาทนะครับ